อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากลับมาพบกับช่วงรอมฎอนการีมนะครับในรายการรอมฎอนไทม์และผมคิดว่าเทปนี้นะครับก็คงจะเป็นเทปสุดท้ายของการออกอากาศนะครับในรายการรอมฎอนไทม์ช่วงรอมฎอนการีมแล้วนะครับเพราะว่าวันอีดิลฟิตรีนะครับที่จะ มาถึงนะครับเราจะมาเรียนรู้กันนะครับว่าเมื่อถึงวันอีดิลฟิตรีแล้วเนี่ยเราในฐานะที่เป็นพี่น้องมุสลิมควรจะต้องทำอย่างไรกันบ้าง ผมยังอยู่กับท่านอาจารย์สุธรรมบุญมาเลิศครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์
ครับอาจารย์ครับอยากให้อาจารย์ทบทวนสักนิดหนึ่งว่า
ครับ
ถึงวันอีดิลฟิตรีนะฮะอะไรที่ท่านนบีเนี่ยส่งเสริมให้กระทำอย่างยิ่งและการละหมาดอีดิลฟิตเนี่ยนะฮะมีวิธีการยังไงครับอาจารย์
ครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาซัยยิดินาวะเมาลานารอซูลิลลาห์วะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิวะมันวะลา เราบวชกันมา จาก29วันหรือ 30วันก็แล้วแต่ในที่สุดรอมฎอนก็ต้องจากเราไป
ครับ ครับ ฮะ ครับผม
การถือศีลอดก็ต้องจากเราไป
ครับครับ
และวันแรกที่จะหลังจากรอมฎอนไปในวันแรกที่จะมาเจอเราเนี่ยเราจะเรียกว่าวันอีดิลฟิตรี
ฮะ อืม
นะก็คือวันที่1ของเดือน
ครับ
ชะวาน
ชาวานครับ
นะครับ วันที่1ของเดือนชะวานเนี่ย ที่เราเรียกกันว่าอีดิลฟิตรี
ครับผมฮะ
นะฮะอันเนื่องมาจากว่าเป็นวันเฉลิมฉลองหลังจากที่เราได้อดอาหาร
อืม อ๋อครับ
คำว่าฟิตรแปลว่าการทานอาหารเช้า
ฟิต อ๋อครับผมฮะฮะฮะ
ครับ นะฮะดังนั้น
อ๋อ
วันนี้
เรามีโอกาส
จำเป็นแล้วนะฮะจำเป็นต้องกินอาหารฮะ
ต้องกินอะไรจะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่
ไม่อนุญาตให้อดนะครับ
ไม่ได้อนุญาต
นะฮะเพราะอีดิลฟิตร
เข้าใจละเข้าใจ
นะครับ
ครับ
นะฮะ ดังนั้นจะต้องเป็นวันที่เราเริ่มทานอาหารกันละ
ทานอาหารได้
นะฮะใครถือศีลอดในวันนี้ก็ถือว่าใช้ไม่ได้ด้วย บวชใช้ไม่ได้
อืม ครับผม
อีกทั้งยังบาปด้วย
อ๋อนี่ฮะครับ
นะฮะนี่ก่อนที่เราจะมาละหมาดกันเนี่ย
ครับ
ในยามค่ำคืนเนี่ยก็คือ
อืม
มันเป็นช่วงเมื่อมักริบเข้ามาปั๊บเนี่ย
ครับ
นั่นเป็นวันอีดิลฟิตรีละคืนของอีดิลฟิตรี
อ่า คืนอีดิลฟิตรีครับครับ
ใช่ไหมฮะเราจะทำอะไรกัน
เออ
ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับพวกเราว่ามันก็มาไลละติลอีด มุฮติซาบันลิลลาฮิตะอาลาลัมยะมุตกัลบะฮูไฮนะตะมุตุอัลกุลูบ
ครับ
ใครก็ตามที่เขามีการละหมาด
ครับ
ในยามค่ำคืน
อ่าฮะ
ของเดือนของวันอีดเนี่ย
ฮะฮะ
นะฮะ หัวใจของเขาจะไม่ตายด้าน
อื
ในวันที่หัวใจตายด้านก็หมายถึงหัวใจของเขาจะไม่สะพรึงกลัวในวันที่หัวใจของคนอื่นเขากลัวกันก็คือวันกิยามัต
ม อืมฮึ ครับครับ สะพรึงกลัวกันอ๋อครับผมครับ
นะฮะดังนั้น ก็มีสุนัตให้เราละหมาดกัน
อืม ละหมาดในยามค่ำคืน
ในยามค่ำคืนของคืนอีด
กลางวันอีดอืม
แล้วก็มีอีกหะดีษหนึ่งที่บอกว่าใครก็ตามที่เขาได้ทำให้ค่ำคืน5คืนนี้มีชีวิตชีวา
ครับ
นะฮะหัวใจของเขาก็จะไม่ตายด้าน
อืม
ในขณะที่หัวใจของผู้อื่นเขาตายด้านก็คือสะพรึงกลัว
ครับครับ สะพรึงกลัวฮะ
นะสิ่งเหล่านี้ นะฮะเป็นสิ่งที่จะมาบ่งบอกพวกเราว่าในคืนของวันอีดเนี่ย เราก็จะต้องทำให้มันมีชีวิตชีวาเพราะเดี๋ยวช่วงกลางวันเราจะทำให้มันมีชีวิตชีวายิ่งกว่านั้นอีก
อื มครับผม ครับ ใช่ เราจะรื่นเริงแต่ว่าอยู่ในหลักการนะฮะ
ใช่นะครับ ใช่อยู่ในหลักการเราเริ่มจากการทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อื ม
นั้นในค่ำคืนนั้นน่ะตะเราะเวห์ไม่มีละ
อ่าครับไม่มีอ่า
จบ นะครับดังนั้นเขาอาจจะเอาละหมาดกิยามุลเลนเข้ามา
อืม
บางที่เขาก็อาจจะละหมาดที่เรียกว่าละหมาดตัสเบียห์
ครับคือ
ละหมาดตัสเบียห์
เออละหมาด
4 รอกอะต
ครับ
นั่นนะฮะละหมาดไปแล้วก็กล่าวคำตัสเบียห์ไปทั้งหมด
อื ม
300เท่าไหร่นั่นนะฮะผมก็จำไม่ได้แล้ว
ครับผมครับครับครับ
ก็แล้วแต่
อืม
นะครับทำให้เพื่อให้มันเป็นไปตามการที่นบีบอกว่า
ครับ
ทำให้ค่ำคืนนั้นน่ะเป็นค่ำคืนที่มีชีวิตชีวา
อืม อืมครับ
คุณจะทำอย่างไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งการที่คุณ ตะเตรียมอาหารกันขึ้นมา เพื่อที่จะ
อืม
ให้มีกินกันในเช้า
เลี้ยงกันพรุ่งนี้
ใช่นั่นก็เป็นการทำให้คืนมีชีวิตชีวาเช่นเดียวกัน
อื ม ครับผมครับครับ
และสิ่งที่เราจะต้องทำ
ฮะ
ในวันอีดสมควรที่จะทำ
ครับสมควรจะท
นะครับ เมื่อพระอาทิตย์ตกดินแล้วเนี่ย
ำครับ
สิ่งแรกเลยที่เราจะทำก็คือการกล่าวตักบีร
อืม
นะอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอย่างที่เราทำกันอยู่
ครับครับฮะเหมือนที่เราทำครับ ครับ
นะครับหลังจากละหมาดมักริบแล้วปั๊บเราก็ ว่าได้เลยตลอดไปเลย
อืม ครับครับ
ทั้งคืนคืนทั้งคืนเราสามารถที่จะตักบีรได้
อ่าฮะอ่าฮะ อืม
พอตื่นขึ้นมาตอนเช้าละหมาดซุโบฮ์
ครับ ละหมาดซุบฮ์ฮะ
เราก็ยังตักบีรต่อได้อีก
อ๋อครับ
นะฮะจะไปจบตรงที่อิหม่ามนำละหมาดเราก็จะเลิกตักบีรละไม่ต้องละ
อ๋อครับครับครับ
นะครับ ก่อนที่เราจะไปละหมาด
ครับอ่า
สิ่งที่จะต้องทำอีกประการหนึ่งเป็นวาญิบด้วยนะฮะอันนี้เป็นวาญิบนั่นก็คือการจ่ายฟิตเราะห์
วาญิบฮะ คือ อืมซะกาตุลฟิต
ซะกาตุลฟิตร
อ่า
นะครับก็เพื่อที่จะจุดประสงค์เนี่ยที่นบีให้ทำเนี่ยก็เพื่อที่จะให้คนยากคนจนเนี่ยเขามีอาหารทานในตอนเช้าก่อนที่จะมาอีด
ซะกาตุลฟิตเนี่ยจะ
ครับ
ไม่เกี่ยวในเงื่อนไขที่เราคุยกันมา
ใช่
คือทุกคนจะต้อง
ใช่คุณจะบวช
ไม่ว่าจะเด็กโอเวโอเวอะไรใช่ไหมฮะอาจารย์ผมเข้าใจถูกนะฮะอืม
ถูกต้อง ฮะ ถูกฮะ คุณเกิดมาในเช้าวันอีดไหม
เออเออเออ
คุณเกิดมาในกลางคืน
ครับฮะฮะ
นะฮะ แล้วก็ หมายถึงว่าเจ็บท้อง ในช่วงกลางวันของวันสุดท้ายของ
เอาวันสุดท้ายของรอมฎอนครับ
วันนะฮะ แล้วคุณมาออกตอนเช้าเลย
ครับครับ
พอดีเลยคุณก็ต้องจ่ายซะกาตให้เด็กคนนั้นให้ลูกคนนั้น
อืม อ๋อ ครับผมครับครับ
ถ้าหากว่าคุณนอนเจ็บยังไม่ตาย
อ่าฮะ
แต่ว่าไปตายเช้าวันอีด
อืม
คุณก็ต้องจ่ายเหมือนกัน
อืมเพราะ
ต้องจ่าย
คาบเข้ามาแล้วอืม
ใช่ครับเข้ามาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นทุกค
ครับ ทุกคนที่มีชีวิต
น ที่มีชีวิตอยู่นะฮะจนกระทั่งถึงเช้าวันอีดต้องจ่ายทั้งหมด
<laughs> ถึงวันอีดอืม
นั่นเป็นเรื่องที่สำคัญ
สำคัญฮะ
นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าตัวนี้จะมาเป็นการอุดรอยรั่วของการถือศีลอดของเราที่
ครับผมครับฮะ
อาจจะบกพร่องไปบ้าง
ครับครับครับ
นะครับอาจจะเผลอเลอไปบ้างตัวนี้แหละจะมาเป็นตัวอุดรอยรั่ว
ครับผม ครับ
ก็จะทำให้ผลบุญของการถือศีลอดของเราเนี่ยมันสมบูรณ์นะครับ
สมบูรณ์ครับ
นี่แหละคือสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้
ครับ
ใช้ให้พวกเรากระทำกันในวันอีดิลฟิตรี
ครับผม
นะครับ
ครับอาจารย์ฮะในช่วงสุดท้ายนะครับของรายการเรานะแล้วก็อาจารย์ได้มาร่วมให้ความรู้ในรายการอาจารย์อยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมที่ชมรายการนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจจะอวยพรวันอีดให้กับท่านผู้ชมโดยก็ได้ครับ
ครับ ท่านทั้งหลายครับในโอกาสที่เรากำลังอยู่ในช่วงสุดท้าย เราอาจจะ เอาการเดือนรอมฎอนเนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ของเราก็ได้
ครับ
นะครับเราได้ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกับว่าเราได้เคลียร์บัญชีที่ทำการค้ากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาละ เราก็จะต้องรู้แล้วล่ะครับว่าเราเนี่ยขาดทุนหรือว่าเราได้กำไรนะเราเอาตรงจุดเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นในการดำเนินชีวิตของเราใหม่เราจะมาเปิดหน้าแรกของเราใหม่ และเรามีความขอให้เราเนี่ยมีตั้งมั่น
ครับ
นะฮะก็คือเนียดว่าเราจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ในสิ่งที่อัลลอฮฺ
ครับ
ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้และเราจะออกห่างอย่างเด็ดขาดในสิ่งที่พระองค์ทรงห้ามเพื่อที่เราจะได้
ครับ
ถือเอาเป็นสรณะเป็นหลักในการที่เราจะดำเนินชีวิตในปีต่อไปของเราครับ
ครับผมครับผมฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยตั้งใจนะครับในการที่เราจะทำในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้และเราจะห่างไกลในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามเรานะครับเอาละครับนี่ก็คือทั้งหมดนะฮะของช่วงรอมฎอนการีมและวันนี้นะทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์สุธรรมบุญมาเลิศนะครับทางรายการนะครับสำหรับวันนี้ผมสมานงามขนงและท่านอาจารย์สุธรรมบุญมาเลิศคงต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์